One, two, three, four.
นี่เคลียร์ทางก่อน น่าจะพักใหญ่ๆครับ เผลอๆนี่ครึ่งวันนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทรัพย์สิงห์ทอง Channel วันนี้ครับ มางานดินครับกำลังเข้าบ่อดิน เขาแจ้งมาว่ามี1,000 เที่ยวนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าบ่อดินนะครับ มีงานทรายหยุดอยู่นะครับ แต่มีงานดินเข้ามาก็เลยเข้ามาบ่อดินก่อน นี่ครับบ่อดินอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ เดี๋ยวลงไปดูกันครับ ลงในหมู่บ้านใกล้ๆครับ ไปกลับน่าจะประมาณสัก 7-8 โลขึ้นไปอยู่ข้างบนดูครับ มาแล้วครับ Next Gen เรา ย้ายจากบนดอยลงมาครับ
ไปไหนนะ
เสียดาวเอากี่เที่ยวครับวันนี้
แปด แปดหน้าแปดหลัง
แปดหน้าแปดหลัง นี่ครับบอดินเรา
ฮะ ไปไหน
ครับ ลงมาก็ทำทางก่อนเลยครับ 6 ล้อจะได้วิ่งสบาย เดี๋ยวจะตัดทางใหม่นะครับ เดี๋ยวจะตัดทางใหม่นะครับ ตัดตรงนี้ไปเลย ไล่ไล่ไล่มาผ่าน6 ล้อไปเลยนะครับ 6 ล้อแล้วขึ้นไปนู่นเลยครับ เพราะว่าตรงนี้ตรงทางขึ้นนี่ก็น้ำมันออกครับ เป็นน้ำออกรู น้ำซึม ทำทางก่อนครับ ทีมงานนี้ไม่ต้องกลัวครับ มาวันแรกนี่จะเที่ยวแรกก็นู่นแล้วครับ 9:30 10 โมงนู่นแล้วครับ เดี๋ยวตัดทางลงก่อนนะครับ บ่อดินใช่ว่าจะดินเยอะนะครับ ขุดลงไปนิดหน่อยก็เป็นหินแล้วครับ แถวนี้ มาดูเจ้า 320 NEXT GEN ครับ งัดก่อน งัดหินก่อน เจอตัวเจ้าตัวนี้ทีไรนี่ไม่ผิดหวัง เจอเจ้า NEXT GEN นี่ไม่ผิดหวังครับ ได้เห็นงัดตลอด นี่พ่อเลี้ยงครับ เช้าๆนี่มาดู มาบอกให้ตัดทางก่อน เพราะว่าข้างหน้านู้นที่เราจะเลี้ยวขึ้นเมื่อเช้านี่ มันเป็นน้ำออกแถวๆนี้นะครับ แล้วไหลลงไป มันเละนะครับ รถขึ้นลงลำบาก นี่ครับ เจอจอมพลังเข้าไปหน่อย นี่ครับ รอบๆบ่อ ก็ก้อนใหญ่ก็จะเก็บไว้ เอาไว้ถมสระถมอะไร นะครับ จะเป็นส่วนมากจะเป็นหินแล้วครับ มีดินเป็นนิดหน่อย นี่เคลียร์ทางก่อน น่าจะพักใหญ่ๆครับ เผลอๆนี่ครึ่งวันครับ ครับ เอาก้นน้อยเนาะ ลงในหัวฝ่ายนี่หรอครับ อ๋อ เข้าที่แน่นี่นะ ครับ <laughs> หน้างานก็แคบนะครับ หน้างานนี่ทางเข้าแคบ น่าจะแคบนะครับ พอเลี้ยงบอกยังไม่เห็นหน้างานเลย เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีน้ำออก น้ำซึม น้ำซึมมาแถวนี้ครับ แถวนี้ไหลลงไปเป็นทาง ขึ้นไม่ได้แน่นอนครับ รถหมดสิทธิ์ครับ มีปั่นฟรีแน่นอน รถเปล่า ทางก็จะลงนี่ไปปุ๊บ ก็ตัดโค้งลงนั่นเลยนะครับ นี่ต้องหาดินมาเสริมข้างล่างก่อน เจ้าแมวจอมพลังนี่ฟึดฟัดดีจริงๆครับ ลงเทรลเลอร์มาก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ปรับทางเสร็จก็มางัด หินก้อนใหญ่ออกแล้วก็ตัดทางเลยครับ ตอนนี้เราชม เจ้า 320 Next Gen งัดหินทำทางไปก่อนนะครับ เดี๋ยวการไปลงดินหน้างานนี่น่าจะเป็นคลิปต่อไปนู่นแล้วครับ เพราะว่าก็ทำทางก็ใช้ระยะเวลา สักพักใหญ่ๆเหมือนกันครับ กว่าจะได้ออกเที่ยวแรกกัน ทางนี้เหมือนว่าจะเป็นรถเปล่าขึ้นนะครับ รถหนักจะลงเส้นนั้นครับ จะตัดลงมาแล้ว ทางจะตัดลงมา เป็นรถหนักลง แต่ฝนตกหลายวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะลงได้หรือเปล่า ต้องไปเช็คดูอีกทีครับ รถไถมาแล้วครับ มาทำตรงทางขึ้นก่อนครับรถไถ ไปเช็คดูก่อน ว่าโอเคหรือเปล่า รถไถก็โชเฟอร์ก็เป็นคนขับแมคโครเจ้าโคมัตสุ PC 200 รุ่น 7 คันที่อยู่บนดอยนะครับ พอดีคนขับรถไถเขายังไม่ว่างครับ แกก็เลยมาขับแทน โอ้งัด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 อย่างเดียวครับ ต้องคุยหาดินหาหินก้อนเล็กๆนะครับไปเจอดินแล้วครับ ทำทางให้หกล้อลงนิ่มๆหน่อย นะครับทีมงานก็เริ่มทยอยมาแล้วครับหกล้อ ใหญ่เกินก็ไม่ดีนะครับ สงสารยางหกล้อครับ โอเคครับ เดี๋ยว ลงดินตักดินลงดินหน้างาน เดี๋ยวไว้ชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ